ครับวันนี้ในนามของผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ ก็คือท่านผู้กำกับวิน วันนี้มาในนามของคณะกรรมการการแข่งขันนะครับ แกมาดูเชิงก่อน เดี๋ยวดูแล้วจะได้รู้ว่าแท็กติกของใครเล่นยังไง เดี๋ยว รอบต่อไปแกจะลงเอง มาแล้วนี่
ใจของเราเดี๋ยวท่านจะมาให้กำลังใจของเรานะครับในการจัดการแข่งขันวันนี้ขอบคุณพี่รามห้านะครับช่างภาพแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่ดีที่สุดที่เรามองเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ขอบคุณจริงๆครับ1 2 3แชร์ กล้องรอง2ตัวหนึ่งเดี๋ยวของอ้าวพี่รามห้าทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะ1 2ขออนุญาตท่านไม้ครับพอดีช่องว่างระหว่างไหลของท่าน
ครับพักเลยครับเดี๋ยวการนับไม่นับสกอร์นะครับไม่มีนับลูกได้เสียนะครับดูคะแนนเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นฝากดูนะครับว่า ยิงกันเยอะแล้วได้ประโยชน์อะไรไหมนะครับเสียหมู่มิตรเสีย ความเป็นเพื่อน ร่วมสายอาชีพหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นผู้ควบคุมทีมช่วยดูของตัวเองนะครับว่าควรจะเล่นแค่ไหนยังไงนะครับขอบคุณมากครับ11 ตัว
นี่ กรรมการไม่บอกว่าออฟไซด์ก็โก โอ้บอลบอลบอลโก รู้ทางดีครับว่าเราจะต้องเอาลูกนี้พี่ทำไมไอ้กดกดกดโก เรียครับเอาทั้งตัวครับ ลูกนี้ กรรมการไม่ชี้ครับโอ้โห ได้ช้าเสียเร็วครับโก โอ้การจัดการแข่งขันลูกนี้แม่ทัดบอล เวลามันก็ล่วงเลยมาแล้วนะครับ สภาพที่เห็นนี้มีความชื่นอกชื่นใจกับทุกสถานนะเส้นการสนามฝั่งตรงข้ามนั่นเลย นะครับไปอีกแล้วลูกนี้เช็คออฟไลน์ไม่ออฟไลน์ผมว่าไม่โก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  โชว์หน่อยด้านหลังเลยหมายเลขอะไร คนชุดติ้งหมายเลข5ครับจดเซเบียไปแล้วมันจะทำให้ผู้สาประตูจะออกไหมออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่เข้าไหมเข้าไม่เข้าเข้าไม่โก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 
เตะ
หมายเลข16ครับ โกโกโก เมืองนครปฐมนำอีกแล้วครับท่านบอสอยู่ไม่นิ่งแล้วครับเพราะว่าพกตังมาแค่2,000เองท่าน ไม่เอาดิท่านผู้พลท่านบอกว่าแต่ว่าท่านไม้ท่านบอกว่าน้องไพบูลย์อย่าพูดอย่างนั้น หล่อนะรุ่นเดียวกันก็หล่อนะครับ16 37ผู้กับไพบูลย์สพสามพันก็ทำหน้าที่ดีๆทุกท่านนะครับนะท่านรองเดชดาตามเลยน้องเลยสมัยนั้นทวัฒตามไปเลยพี่คานนั่นแหละครับทีมเราชนะก็จริงแต่ว่าชนะใจดอนเต็มชนะทุกส่วนเลยนะครับ ต้องปรบมือดังๆเลยนะครับผู้กำกับครับท่านยิงแล้วมันโอ้โหเรื่อยต้นไม้เพื่อที่ฮะนายกบอกว่าอย่าให้ใครมาเลื่อยต้นไม้จากนายกำลังจะปลูกครับ รวมพลนู่นนะ ตอนนี้สนามฟุตบอลย้อยยังจับปรับปรุงนะจูนให้ดีที่สุดแล้วนะแต่ตอนนี้ก็จูนขึ้นอีกจะมีประพิธีนะถาวรอยู่ด้านนู้นตรงกันข้ามสนามหนึ่งครับนะทำเป็นตู้คอนเทนเนอร์2ชั้นเพื่อถ่ายทอดสดไลฟ์รุนทุกอย่างนะครับทีมงานของสนามเอาวีพีภาค7มานะฮะผู้กับสมศักดิ์นปต27ด้วยกัน
ครับสวยงาม
มันห่างไป
วันนี้ลูกศิษย์มาไหมดูในไลน์ด้วยถ้ามีมาด้วยเข้าไป
โอเค ครับมองกล้องครับ
แมนๆเลยมันๆเลยนะ1 ต่อ 1ไปเลยครับ กราบพระคุณภาพสวยๆนะครับ
โอเคครับ
ลูกนี้โอ้ลูกที่สองมันโอ้ โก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  ไอ้ท่านไปดูครับ ไม่ได้ขู่นะเนี่ยลูกเนี้ย ยังไม่ได้บอลนอนอีก เปลี่ยนตัวออกได้ไหม ขออนุญาต tackle กันบรรยายให้สนุกสนานกันนะครับรวมกันและ
บ้านเผือกมะเดื่อ
บ้านเผือกพงเดือก็แล้วกันเอาสั้นๆฮะ
สั้นๆบ้านเผือกมะเดื่อ
บ้านเผือกมะเดื่อ นะครับสามพรานลูกนี้สีม่วงโอ้โหสีจี๊ดจ๊าดเลย ไม่รู้ไปทำมาที่ไหนท่านใบบุญทำไมไม่ผ่านครูดอน จะได้ค่าในหน้า2 บาท ได้ครับอนาคตสนุกนี้โดยบุญกับพิบูลพันลูกเลยลูกนี้ระดับไหมเอ้ยยังได้อยู่เลยลูกนี้กัปตันทีมผ่านช่วยกันไปแล้วใจสุดไหมผู้กับผู้กับลูกนี้สุดไหมยิงไหมลูกนี้เฮ้ย ผ่านไปแล้วลูกนี้เข้าไปเข้าไปโอ้โหโอ้โหเข้าไปโอ้โห โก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  โอ้โห ท่านยงฤทธิ์ ท่านต้น ครับเครดิตกรรมการนะผมเพียงว่าบทบาทใครบทบาทมันระวัง tackle ข้างหลังเราไม่ tackle นะครับบังบอลเฉยๆ เรื่องนี้ขัดขวางการเล่นของคู่ต่อสู้ฟาว นะครับกติกาครูดอนพอรู้บ้างเพราะสุภเกตครูดอนก็อยู่ในชั้นสูงเหมือนกันพิธีปิดการแข่งขัน17 ตุลาวันตำรวจนะกราบขอบคุณท่านพลตำรวจเอกพุทธวงศ์อ้าวหัวหน้าธานีเปลี่ยนหัวหน้าธานี คือหัวหน้าในเลดบนระดับสารวัตรเคย ระวังนะระวังลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้หัวหน้าธานีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับหัวหน้าธานีดูแลด้วยครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ประธานจัดการขันอยู่ด้วยครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอโทษ ขอโทษเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับท่านพลตำรวจเอกวรพงศ์อยู่ตรงนี้เป็นกิตติมศักดิ์ให้เราอยู่ไม่เป็นไรครับ action ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับมันกติกามีไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับช่วยเหลือเกื้อกูลกันครับ ขอโทษครับโอเคอ้าวท่านมนพัฒน์อยู่เลยครับหยุดแข่งขันเลยขออนุญาตให้ท่านมนพัฒน์ดำเนินการก่อนหัวหน้าไปแข่งขันเคลียร์เลยเคลียร์แล้วต้องเคลียร์ครับไม่เคลียร์ไม่ได้ครับ ครับไม่เป็นไรครับเราตำรวจด้วยกันตำรวจด้วยกันไม่เป็นไรมันอาจจะผิดพลาดบ้างด้วยความเคารพครับใช่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมเชื่อมั่นงั้นครูดอนมีประสบการณ์สูงครับพอสุดท้ายแล้วก็เพื่อนกันสีเราด้วยกันสีเลือดหมูครับจริงๆครับผลแพ้ชนะเป็นได้ครับกรรมการผู้ตัดสินเชิญครับ เชิญครับนั่นนะแล้วก็มาคุยกับประธานจัดการแข่งขันคือท่านวัชรพัฒน์ครับ ตัดสินใจแล้วไม่ออกมาคุยกับ ครับตัดสินใจไม่ออกมาคุยได้เลยครับ นะครับให้เขาทำหน้าที่ครับให้เขาทำหน้าที่เชื่อครูดอนเลยครับ เพราะเราต้องเด็ดขาดนะฮะเรื่องพวกนี้แต่ว่าจากริมเส้นให้บอลลูกนี้หลังเลยโอ้โห โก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  เรื่องนี้กรรมการบอกเล่นที่บอลนะเล่นนอกเกมแต่ไม่ได้ขอโทษกันขอบคุณมากสามารถตบมือได้นั่นหน่อยนั่นแหละเขาดูฟาวเขาก็ทัดมือนี่สปิริตดีมากเลย
เหลืองใบเหลือง
สปิริตดีมากเลย ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องกรรมการตัดสินนะเดี๋ยวเขาจะดูว่านะเขาจดสถิติไว้ครับขอบคุณมากครับอันนี้เขา tackle ที่กรรมการเขาไม่ได้ tackle ที่ผู้เล่นขอบคุณมากครับกองเชียร์ ครับผมจะทำงานดูไหม1 2 3ปุ้งโอ้โหเขาเซตที่จริงๆเอ้าเอ้าโอ้โห นี่ลูกทำไวลูกเพลงเตะของกาต้นได้บอลแล้วกระชากลากเลยแล้วลูกนี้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 ฟังเอาเลยยิงไปยิงไปยิงไปลูกนี้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้โอ้โห อะไรจะดูดันขนาดนั้นโอ้เอ็กไลน์ตัวสุดท้ายเกือบดี เรื่องจิตน้ำใจสามกระบือกับมะเดื่อเนี่ยสุดยอดนะ ลูกนี้แม่โกลคีปเปอร์ไวกว่าลูกนี้ระวังโกลคีปเปอร์ระวังระวังระวังลูกนี้โอ้โห เต็มที่แล้วฮะสามกระบือกับมะเดื่อแท็กติกเราพยายามลูกนี้จะได้ไหมได้ไหมจะยิงไม่ยิงไม่ยิง โอ้โห ไม่ได้โค้ชทีมชาติในเรื่องประกอบต้น รับโดยครูดอนมานั้นแล้ว
ลูกนี้เลยไม่ได้เห็น
โอ้เป็นรอง 100%
การยิงเข้าประตูเพราะว่า
เดี๋ยวจะเพิ่งออกฮะ
ผู้
เดี๋ยวเพิ่งออกควบคุมด้วย
ที่จะเปลี่ยนตัวมายืนบัง
เอาอีกคนหนึ่งใครกันที่เพราะว่าข้อมูลครูดอนถึงไม่ได้เป็นกรรมการก็อบรมเบื้องต้นมาด้วย ในการอบรมคอร์ส กรรมการให้ได้เสียเปรียบก็ให้ฟาวขอโทษกันเยี่ยม ลูกนี้ล็อกเลยเลยล็อกเลยคืนหลังจะยิงไหมยิงไหม go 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 ลูกนี้ยิงไกลไหมยิงไกลไหมลูกนี้โอ้โห โอ้โห คนตุติสุวรรณเนี่ย ลูกนี้กรรมการว่าไงครับฟังกรรมการครับฟังกรรมการไม่อะไรครับฟังเลยครับเขาเป็นใช่ฟังเลยครับฟังเลยครับ เขาว่าไงว่าการอ้าวครับเขาโทษด้วยไปเลยโกลคีปเปอร์นะครับเกี่ยวกับข้องกับการเล่นครับกติกาคนไม่รู้ก็โวยวายไปก่อนแต่ท่านจะเสียเชิงนะฮะความรู้ขออนุญาตครูดอนท่านพูดอย่างนี้จริงๆ กรรมการเขาเรียนรู้มาครับ อันนี้ลูกกี่จังหวะดูสัญญาณมือนะ คนเล่นดูสัญญาณมือชี้ตรงชี้ขึ้นนะ สองจังหวะแล้วหนึ่งจังหวะอย่าทวนนะกรรมการเขาเป็นดูมือกรรมการชี้ตรงหรือชี้ขึ้นครับถ้าชี้ตรงนะครับ direct ชี้ขึ้นนะครับ indirect สองจังหวะกับหนึ่งจังหวะตั้งก็คือ10 หลา5กำแพง ดูนะครับ โอ้โหผมซึมซับมาเยอะนะสำหรับผู้โวยวายนะแต่พอถามความจริงรู้กติกาไม่รู้นะขอโวยไว้ก่อนเสียเชิงนะฮะเสียเชิงเลยนะ ลูกนี้อ้าวอะไรลูกนี้อ้าวอะไร อู้เลยขอโทษกันนะยกมือขึ้นมาเลยโอ้ดีมากนะอ่ะค่อยๆไม่รีบไม่รีบขอโทษกันแล้วยกมือมาดีแล้วนะดีมากครับเอาให้ไปด้วยโอ้ หน้าตาดีแล้วยังหล่อด้วยเนี่ยคนนั้นไหมเนี่ยมาครูขอเล่นหน่อยครับลูกศิษย์หากันครับค่อยๆลุกกันไม่เป็นไรค่อยๆลุกค่อยๆลุกฉีดนิดนึงอย่าฉีดเข้าปากนะห้ามฉีดเข้าปากครับใต้ขวางขานะไม่ได้นะเออฉีดถูกตำแหน่งโอ้ยโอ้ยค่อยๆลุกโอ้ยโอ้ยอยู่หัวหน้าตู้ตรงไหนเนาะ ได้ครับได้กลับมาข้างสนามว่าเพราะเป่าแล้วต้องออกนอกสนามก่อนกติกาเขาบอกว่าถ้าเราเป่าก็ออกนอกสนามก่อนเดี๋ยวก็อนุญาตเข้ากรรมการบอกนะจะเข้าที่ไหนก็คือเป็นฝ่ายลุกไม่ให้เข้าฝ่ายรับให้เข้าทันที พัดเลยเดินเลยเคารพก่อนกรรมการบอกเคารพก่อนกรรมการบอกเคารพก่อน ทั้งหมดแถวต้นเคารพครับตบมือดังๆพัดเลยครับพัดมือเลยโอ้โหผู้น้อยลุงพัดน้อยเนินหาลุงพัดใหญ่เลยน้ำใจเมตรีสวยงามไอ้แม็กอ้าวผู้กองชัยมาเล่นทำไรที่ให้ยาเล่นเลย ไม่ได้ คุณบัตรไม่ถึงท่านเนียน 2 3แชะ ไปท่านนะ
เยี่ยม
1 2 3แชะกราบขอบคุณท่านพลเอกประวิตรว่าดูกล้องนะ1 2 3แชะ นิ่งนะ
ตรงนี้ครับ
จะยิงไหมยิงไหมยิงพอใจกันไหมกันไหมโอ้โหเรื่องนี้ นี่ฮะถ้าไม่แน่จริงยิงประตูคนนี้ไม่กล้ามาแล้วเพี้ยนเลยนะเพี้ยนเลยแต่ว่าพวกเราต้องร่วมมือกันนะบางครั้งก็
เสมอ 0-0
จะได้ชี้นำได้ว่าตัดสินว่าฟาวล์ได้ไหม เรื่องค่าใช้จ่ายก็ แต่ความกินความสิ่งที่จะมาจากสังคมน้องๆมาสอบกันสังคม ซึ่งตรงนั้นมัน ไม่ ทางโดยสารนี่คีแมนเลยทีเดียวแต่งด้วยนะครับพันธุเทเลศักดิ์ลูกนี้แท็กข้างหลังครับไม่เล่นบอลแท็กข้างหลังก็ฝ่าโอ้นี่แหละครับโอ้ตรงนั้นครับสีเขียวคนฝ่าเขายกมือไหว้ฮะคุณหล่อจริงๆในสนามวันนี้จริงครับลูกผิดลูกถูกกติกาเขียนไว้แต่ว่ามารยาทเนี่ยมันนอกเกมแต่แล้วก็ยกมือสวัสดีกัน ลูกนี้ยิงครับยิงครับ ถ้ายิงระยะนี้ลงสปีดบอลมันต้องเปี้ย นี่ลูกนี้ทางบอลทางบอลข้างหลังไม่เข้าเข้าที่บอลเข้าที่บอลเข้าที่บอลลูกนี้ไปแล้วลูกนี้เข้าทางบอลเข้าทางบอลลูกนี้ต้องให้แล้วครับถ้าไม่ให้อันตรายแล้วลูกนี้ต้องให้แล้วครับนั่นแหละครับ ต้องให้แล้วครับไม่ให้ครับครองบอลระวัง ให้ครับบางครั้งก็ครองบอลเยอะก็ไม่ได้ประโยชน์นะครับบางครั้งเจ็บฟรีนะครับ โอ้โห goalkeeper เนี่ยผมให้เครดิตทั้งสองทีมเลยนะ เลือกเลยฮะยกเว้นแม่ใหม่ด้วยนะฮะเพื่อทำให้รู้สึกเกมการแข่งขันมันรู้สึกกลมกลืนขออนุญาตด้วยความเคารพครับเพราะว่าตำรวจเราบางท่านการกติกาอาจจะไม่เรียนรู้แต่การตัดสินขาดอยู่ที่กรรมการกลางนะครับอย่าฟังครูดอนนะเพียงให้ข้อมูลความรู้เท่านั้นเองถูกผิดนะครับฟังกรรมการกลางแล้วก็สุดท้ายที่คณะกรรมการการแข่งขัน2 นาทีต่อเวลาพิเศษนี่จำไหมครับเก่าเลยทีเดียวนี่ครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยตัวแทนภาค7เลยทีเดียวอยู่ในทีมครูดอนที่ดูกันมาเลยครับลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้เซตบอลลูกนี้ระวังนะระวังเผาเวลาได้แต่ว่าอยากครองบอลเยอะครับ นั่นแหละครับเล่นเป็นเล่นฉลาดครับ การครองบอลพอใจไปแล้วลูกนี้ลูกนี้จะได้ไหมได้ไหมยิงไหมยิงไหมดักลูกโอ้โหกองเชียร์วิ่งไปเลยทีเดียวยังได้ที่มณฑลอีกกรรมการเป่าปี๊บมีการฟาวล์ในกรอบ18 หลาจีระเดนนะครับชมบูนินซ็อกเกอร์ในสนามไม่มีผู้บัญชาเป็นแต่เราเคารพซึ่งกันและกันท่านเองนะครับในสนามคือนักกีฬาหนึ่งคนเท่านั้น ดีครับดีครับภาพออกมาดีดูวันนี้ทุกท่านทุกคนปรบมือดังๆให้กับพลตำรวจเอกวรพงษ์จิตวิชากิติมศักดิ์ที่มานั่งชมจนจบการแข่งขันครับท่านบอกให้เครดิตจริงๆครับด้วยความเคารพทุกคนเคารพนะครับเคารพประธานในพิธีกิตติมศักดิ์วันนี้ก่อนหัวหน้าท่านนี้ครับ ซึ่งในช่วงนี้ครับนักเรียนราชตำรวจท่านทราบดีว่าท่านทำยังไงพร้อมกันนะท่านจะสั่งคนไหนคนหนึ่งครับ ถือว่าท่านให้เกียรติเรามากเลยครับกราบขอบคุณเพราะว่าท่านบอกติดภารกิจกรุงเทพจริงๆนะนำเรียนครูดอนก็กราบเรียนครูดอนมาไอ้ทุกทีบอกครูดอนมากราบเรียนท่านด้วยความเคารพหัวหน้าทีม2ทีม1 2 3ครับสวัสดีครับโอ้ยดีมากครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับท่านเป็นคล้ายๆประธานกิตติมศักดิ์ครับอ้าว สวัสดิ์ธันวาคารวะท่านย้อยดิคนไหนสวัสดิ์ธันวาไหน มาเลยเนี่ยท่านครับไปลาวด้วยกันใช่ไหม คารวะได้เหรอนี่นะเก่ามากครับร่างกายไม่ดีก็เตะบอลทิ้งไปก่อน